ขยี้มีสตอรี่ เจมี่โอฮาร่าพูดถึงการย้ายมาของเอ็ดการ์ดดาวิดมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยนะ ไม่ตื่นเต้นได้ไงอ่ะทีมของเรามีเอ็ดการ์ดดาวิดเข้าร่วมทีมเลยนะเว้ยเขาประสบความสำเร็จมากมาย แล้วเขาก็มาเล่นให้กับพวกเรา ออร่าโคตรแสบตา จนวันหนึ่งเขาเดินไปหาล็อบบี้คีนเขาเดินยืดๆไปหาคีโน
เฮ้ยคีนหวัดดีโว้ย
ผมได้ยินแค่นั้น แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ซุปตาป้ายแดงลงไปนอนกับพื้น โอ้ในหมัดเดียวส่วนคนที่ต่อยน่ะเหรอล็อบบี้คีนไง พอเขาต่อยเสร็จเขาก็เดินออกไปทำท่าทีฉุนๆ ผมไม่รู้หรอกนะว่าดาวิดทำอะไรให้ แต่ที่รู้คือเช้าวันนั้น ดาวิดเดินเข้ามาแบบเจียมเจียมเจียมเนื้อเจียมตัว แล้วทักคีโน่ว่า
สวัสดีครับคุณคีน
บางทีผมก็แบบคิดว่านะ คนไอร์แลนด์นามสกุลคีนนี่โหดทุกคนเลยหรือเปล่าวะ แล้วภาพลอยคีนก็ลอยเข้ามาในหัว โอ้โห โหดจริงพ่อคุณ หากคุณผู้ดูดูแล้วถูกอกถูกใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านข้าง และกด Subscribe ด้วยนะครับ